กสำเร็จนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนี่นี่นี่ครับ เชื่อไหมว่าแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับสำหรับท่านที่ใส่ทุกอย่างไปถูกต้องแล้วเข้ามาตรวจสอบนะครับ สถานะการลงทะเบียนในแอปทางรัฐนะครับ กดตรวจสอบ ยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะครับ กรุณาตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์และสามารถใช้งานได้ และรอการรับโอนในวันที่ 27 มกราคม 2568 นะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะได้ตังค์เลยนะครับคำว่าพร้อมเพย์ในครั้งนี้ปกติเราก็ผูกกันแล้วก็ใช้อะไรได้ต่างๆนะครับ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านทำแบบนี้นะครับยังรับไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในธนาคารออมสิน ซึ่งคนที่ได้รับเงินอย่างผมเนี่ยคนสูงอายุทั่วไปชาวบ้านทั่วไปก็จะใช้ออมสินหรือกรุงไทยนะครับ เป็นส่วนมากแล้วก็ให้ลูกหลานทำให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ กดมุมขวาล่าง ข้างบนจะเขียนคำว่า GSB พร้อมเพย์นะครับ กดเข้าไปครับ คุณทำหรือยังพร้อมเพย์อันนี้บอกว่าทำแล้วนะครับ พร้อมเพย์ผูกสำเร็จนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนี่นี่นี่ครับ เชื่อไหมว่าแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าขึ้นว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ผูกบัญชีเพื่อเรียกมาแล้วก็หมายเลขบัญชีนะครับ ผูกบัญชีสำเร็จใช้ไม่ได้ครับ ถ้าท่านทำแบบนี้ให้กดแบบนี้เพิ่มนะครับ ข้างล่างเขียนว่าผูกบัญชีเพิ่มครับ ตรงนี้ให้กดว่าข้าพเจ้ายอมรับนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับเสร็จเรียบร้อยให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ต่อไปครับ ก็จะใช้ธนาคารกรุงไทยกัน หรือธนาคารออมสินนะครับ ชาวบ้านทั่วไป ผมจะเข้าธนาคารกรุงไทยให้ดู เข้ามาในกรุงไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ มุมขวาล่างของจอโทรศัพท์นี่นะครับ ข้างบนจะเขียนว่าตั้งค่าบัญชีนะครับ จัดการพร้อมเพย์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้ามาที่จัดการพร้อมเพย์แจ้งเตือนจ่ายบิลกดเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าสมัครพร้อมเพย์หมายเลขโทรศัพท์ก็คือสมัครกับธนาคารออมสินแล้วถูกต้องครับ อันนี้ให้กดตรงนี้เลยนะครับ แต่ผมใส่แล้วนะครับสำหรับธนาคารกรุงไทย ผมก็ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี่นะครับ โดยการกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็ต้องกดยอมรับกดถัดไป แบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ คือธนาคารกรุงไทย แต่จริงๆแล้วเพิ่มที่ธนาคารออมสินเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับสำหรับบางท่านที่ใช้ธนาคารกสิกรไทยก็ให้กดแบบนี้นะครับ กดคำว่าธุรกรรมนะครับ ข้างล่างนี่ยืนยันตัวตนนะครับ ก็จะเห็นคำว่าพร้อมเพย์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ลงทะเบียนดำเนินการก็ใส่ไปตรงนี้เลยนะครับ กดข้างล่างเลยครับคำว่าลงทะเบียนดำเนินการ ในส่วนนี้เขาจะบอกผมนะครับว่าเบอร์มือถือผมได้ผูกไว้กับ Government Saving Bank ก็คือธนาคารออมสินนะครับ ส่วนบัตรหมายเลขประจำตัวประชาชน ผมก็ได้ลงทะเบียนไว้กับกรุงไทยแบงก์แล้วก็แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้ลงก็ใส่ในหน้านี้นะครับ ก็ทำด้วยตัวเองได้เลยครับสำหรับธนาคารกรุงเทพ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วก็เข้าไปที่มุมขวาล่างครับ บริการอื่นๆ เลื่อนลงมานะครับ จนกว่าจะเจอคำว่าพร้อมเพย์นะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่างเจอคำว่าพร้อมเพย์แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ ก็ยืนยันตัวตนนะครับ ผมยืนยันด้วยนิ้วนะครับ อันนี้เขาบอกว่าหมายเลขประจำตัวประชาชนได้ลงทะเบียนไว้กับกรุงไทยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์มือถือลงทะเบียนไว้กับธนาคารออมสิน ข้างล่างเขียนว่าผูกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและเบอร์มือถือกับบัญชีธนาคาร เพื่อรับโอนเงินก็ให้กดนะครับ กดเข้าไปกดลงทะเบียนนี้นะครับ ข้างล่างจะเขียนว่าลงทะเบียน ก็ให้ท่านกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดให้ถูกต้องนะครับ ก็เข้าไปอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดยอมรับตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กรอก ที่สำคัญคือต้องใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้รับไม่ได้นะครับ ถึงทางรัฐจะบอกว่าคุณมีสิทธิ์ ก็รับไม่ได้นะครับ ช่วยแชร์ไปบอกกับญาติผู้ใหญ่ที่สูงอายุด้วยนะครับ ว่าต้องทำตามนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นก็คุณก็ไม่สามารถที่จะรับเงิน 10,000 บาทได้นะครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ